สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดู ปากกาเน้นข้อความกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Pentel นะครับ Pentel Fluorescent นะครับ Marker เป็นรุ่น เอส ห้าหนึ่งสอง นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ สาม สีนะครับ ก็จะมี สีชมพู สีเขียว และก็สีเหลืองนะครับ สาม สีตัวรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นชุด สาม สีของ Pentel นะ ก็มาดูนะครับ ลักษณะด้ามของมันตัวนี้ก็จะเป็นนี่เลย นะครับ เป็นแท่งกลมนะครับ ด้ามสีดำแล้วก็มีลวดลายบนด้าม นะประมาณนี้ นะฮะ ตรงก้นก็จะเป็น สี บอกสี ของตัวนะฮะว่ามีสีอะไรบ้างนะฮะก็มีชมพูเขียวเหลืองนะครับ ตรงปลายก็เป็นหัวตัดหัวเล็กนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราลองมาเทสสีทดลองสีกันดูนะครับสามสีอันนี้นะครับ เดี๋ยวก็เริ่มด้วยอ่านตัวสีชมพูก่อนเลยนะครับ มาลองสีชมพูกันก่อน นะครับ แล้วก็ตามด้วยสีเขียวนี่นะครับ แล้วก็สีเหลืองนะ สีเหลืองฟลูออเรสเซนต์ ตัวนี้ สะท้อนแสงเห็นแต่ไกลเลยนะฮะ ชัดเจน เทสกับตัวหนังสือนะ อ่า อะไรครับก็สำหรับตัวปากกา Pentel นะครับ Fluorescent Marker ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นชุด สาม สีนะครับ สาม ด้ามนะฮะ Fluorescent Marker เอส ห้าหนึ่งสอง นะครับ โอเค ตัวนี้ก็เอามาให้ดูสีลักษณะรายละเอียดกันเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ